สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผม Money Journey วันนี้อยากชวนทุกท่านมาร่วมเดินทางไปในโลกของทองคำที่กำลังใกล้ทำสถิติสูงสุดใหม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตอนนี้ราคาทองคำกำลังเป็นประเด็นใหญ่ ที่ทั้งนักลงทุน นักวิเคราะห์ และแม้กระทั่งคนทั่วไปที่ติดตามข่าวเศรษฐกิจโลก ต่างหันมามองกันอย่างจับตา เพราะทุกครั้งที่ทองคำขึ้นแรง มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขบนกราฟ แต่เป็นสัญญาณที่บอกอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับระบบการเงินโลกทั้งระบบ ทำไมทองคำถึงกลับมาใกล้ระดับสูงสุดอีกครั้ง ทั้งที่เศรษฐกิจโลกดูเหมือนจะไม่ได้เข้าสู่ภาวะวิกฤตเต็มรูปแบบ หลายคนสงสัยว่ามันเป็นเพราะแรงกดดันจากเงินเฟ้อที่กัดกินมูลค่าเงิน หรือว่าเป็นเพียงการเก็งกำไรชั่วคราวจากนักลงทุนที่วิ่งเข้ามาหากำไรระยะสั้น คุณผู้ฟังเคยตั้งคำถามนี้กับตัวเองหรือเปล่าครับ ว่าทองคำที่เราเรียกว่า Safe Haven จริง ๆ แล้วมันปลอดภัยจริงหรือไม่ เมื่อเรามองลึกเข้าไปความขัดแย้งเริ่มชัดเจนขึ้น บางฝ่ายเชื่อว่า ทองคำคือกรอบป้องกันเงินเฟ้อ เป็นที่พักเงินที่มั่นคงที่สุด ในยามที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อมูลที่บ่งบอกว่า การขึ้นของราคาทองคำในรอบนี้ อาจเป็นเพียงการเก็งกำไรของกองทุนใหญ่ ๆ ที่เข้ามาซื้อดักหน้าเพื่อหวังผลกำไรระยะสั้น ไม่ได้สะท้อนถึงความมั่นคงระยะยาวของระบบการเงิน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นี่คือความจริงที่สร้างความสับสนให้ตลาดอย่างมาก ถ้าเรามาเจาะปัจจัยแรก สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือ เงินเฟ้อ ราคาสินค้าและบริการทั่วโลกสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้คนไม่มั่นใจว่าค่าเงินที่ตัวเองถืออยู่ จะยังคงมูลค่าได้เหมือนเดิมหรือไม่ นี่คือจิตวิทยาตลาดที่ทำให้ทองคำถูกผลักขึ้น คุณผู้ฟังลองคิดตามดูนะครับ หากวันนี้คุณมีเงินสดหนึ่งก้อน แต่ปีหน้าเงินก้อนนั้นซื้อของได้น้อยลง คุณจะเลือกถือเงินสด หรือถือทองคำที่มักจะขึ้นตามต้นทุนชีวิต ปัจจัยต่อมาคือค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงอย่างเห็นได้ชัด การลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ การพิมพ์เงินออกมาอย่างต่อเนื่อง และหนี้สาธารณะที่พุ่งสูงขึ้น ล้วนทำให้ความเชื่อมั่นต่อดอลลาร์ถูกตั้งคำถาม คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองคำมักจะเคลื่อนไหวตรงข้ามกับดอลลาร์เสมอ เพราะเมื่อค่าเงินสหรัฐอ่อน คนทั่วโลกก็จะมองหาทรัพย์สินที่เก็บมูลค่าได้จริง และทองคำคือคำตอบที่ถูกเลือก นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ไม่อาจมองข้าม สงครามที่ยืดเยื้อ ความขัดแย้งระหว่างประเทศมหาอำนาจ และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่คาดเดาไม่ได้ ล้วนสร้างแรงกดดันให้นักลงทุนวิ่งเข้าหาทรัพย์สินปลอดภัย คุณผู้ฟังลองนึกภาพว่าทุกครั้งที่เกิดสงครามใหญ่ ราคาทองคำพุ่งขึ้นทันที นี่คือสัญชาตญาณของตลาดที่มักจะหาที่หลบภัย ที่หลายคนยังไม่ทันได้คิด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การที่ทองคำพุ่งขึ้นรอบนี้ ไม่ได้สะท้อนเพียงปัญหาด้านเศรษฐกิจ แต่ยังสะท้อนถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ในใจของนักลงทุน และรัฐบาลทั่วโลก ธนาคารกลางหลายประเทศต่างเร่งสะสมทองคำมากที่สุดในรอบหลายสิบปี เพื่อกระจายความเสี่ยงจากดอลลาร์และสร้างภูมิคุ้มกันในระยะยาว ดังนั้นทองคำรอบนี้อาจไม่ใช่เพียงการขึ้นลงตามรอบเก็งกำไร แต่คือสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ในระบบการเงินโลก หากโลกไม่มั่นใจในเงินตราสกุลใดสกุลหนึ่งอีกต่อไป ทองคำอาจกลายเป็นภาษากลางที่ทุกคนกลับมาเชื่อถือ และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้มันใกล้ทำสถิติสูงสุดในวันนี้ คุณผู้ฟังครับ การลงทุนทองคำจึงไม่ได้มีคำตอบตายตัวว่าคือ Safe Haven หรือเครื่องมือเก็งกำไร เพราะแท้จริงแล้วมันคือทั้งสองอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าเรามองในกรอบเวลาไหน หากคุณถือระยะสั้นเพื่อเก็งกำไร ก็อาจจะเสี่ยงกับความผันผวน แต่ถ้าคุณถือระยะยาวเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ และความไม่แน่นอนของโลก ทองคำก็ยังคงทำหน้าที่เป็นที่พักเงินที่น่าเชื่อถือ มองทองคำในมุมไหน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การเลือกมุมมองนี้จะเป็นตัวกำหนดกลยุทธ์การเงินของคุณทั้งชีวิต บางทีสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การเดาว่าราคาจะขึ้นหรือลง แต่คือการเข้าใจว่าทำไมมันถึงขึ้น และเราควรวางแผนรับมืออย่างไร วันนี้ผม Money Journey อยากทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังได้ลองคิดตามว่า ทองคำที่กำลังใกล้ทำสถิติใหม่ครั้งนี้ จะเป็นโอกาสให้คุณปกป้องอนาคต หรือจะกลายเป็นเพียงกระแสเก็งกำไร ที่วิ่งเร็วแล้วจบลงอย่างรวดเร็ว คุณผู้ฟังพร้อมแล้วหรือยังที่จะตัดสินใจจากความเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่เพียงกระแสข่าวที่ผ่านหูผ่านตา อย่าลืมติดตามต่อในตอนถัดไป เพราะผมจะพาคุณไปเจาะลึกว่าทำไมเงินเฟ้อถึงเป็นไฟเงียบที่ผลักดันทองคำขึ้นเรื่อยๆ และทำไมมันถึงสำคัญกว่าที่หลายคนคิดครับ
มีอยู่หนึ่งปัจจัยที่ทรงพลัง และคอยขับเคลื่อนราคาทองคำในทุกยุคทุกสมัย ปัจจัยนี้ไม่เคยหายไปจากประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกเลย และมันคือสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกหวาดกลัว แต่ก็ไม่มีใครหนีมันพ้น นั่นก็คือเงินเฟ้อ เงินเฟ้อกำลังทำให้มูลค่าของเงินสดที่คนถืออยู่ลดลงอย่างต่อเนื่อง คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับ วันนี้คุณมีเงิน 10,000 บาท คุณรู้สึกมั่นใจว่ามันมากพอสำหรับการซื้อของจำเป็นหลายอย่าง แต่พอเวลาผ่านไปปีหน้า เงินก้อนเดียวกันอาจซื้อของได้น้อยลง เพราะราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น สิ่งนี้ทำให้คนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า ควรเก็บเงินสดไว้ หรือควรหาสินทรัพย์อย่างทองคำเพื่อรักษามูลค่า บางคนบอกว่าการถือเงินสดดีกว่า เพราะเมื่อราคาสินค้าลง หรือเศรษฐกิจปรับตัว เงินสดจะมีพลังในการซื้อที่มากขึ้น แต่ในโลกจริงที่เงินเฟ้อสูงต่อเนื่อง เงินสดกลับถูกกัดกร่อนคุณค่าทีละน้อย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การปล่อยให้เงินเฟ้อกัดกินค่าเงิน เหมือนเรากำลังยืนดูเงินตัวเองละลายช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ทองคำมีบทบาทสำคัญในฐานะเกราะป้องกันเงินเฟ้อมาโดยตลอด หากมองย้อนกลับไปในหลายทศวรรษ ทุกครั้งที่เงินเฟ้อเร่งตัวขึ้น ราคาทองคำก็มักจะขยับขึ้นตาม เช่นในช่วงวิกฤตน้ำมัน ราคาทองคำพุ่งขึ้นแรง หรือแม้แต่ในวิกฤตเศรษฐกิจที่ธนาคารกลางทั่วโลกพิมพ์เงินเพื่ออัดฉีดเข้าสู่ระบบ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่มีเงินใหม่ไหลเข้ามามาก ค่าเงินจะถูกเจือจาง และทองคำจะยิ่งมีค่า เพราะมันไม่สามารถผลิตเพิ่มได้ง่าย ๆ แต่ก็มีความจริงอีกด้านหนึ่งที่หลายคนอาจยังไม่ทันได้คิด และนี่คือจุดหักมุมสำคัญ ไม่ใช่ทุกครั้งที่เงินเฟ้อสูงแล้วทองคำจะพุ่งขึ้นเสมอ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่ต้องมองควบคู่กันไปคืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง เพราะถ้าธนาคารกลางขึ้นดอกเบี้ยสูงกว่าระดับเงินเฟ้อจริง ๆ นักลงทุนบางกลุ่มจะหันไปเก็บเงินสด หรือพันธบัตรแทนทองคำ ทำให้แรงซื้อทองคำอาจลดลงได้ นี่คือความซับซ้อนที่คนทั่วไปไม่ค่อยพูดถึง ในเชิงความน่าจะเป็น หากเงินเฟ้อยังสูง แต่อัตราดอกเบี้ยแท้จริงติดลบ ทองคำมีโอกาสสูงที่จะทะยานขึ้นต่อ แต่ถ้าเกิดการควบคุมเงินเฟ้อได้ และดอกเบี้ยสูงพอที่จะลบความเสี่ยงออก นักลงทุนบางส่วนอาจชะลอการเข้าซื้อทองคำ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตาม คุณผู้ฟังลองคิดดีๆว่า มีธนาคารกลางประเทศไหน ที่สามารถควบคุมเงินเฟ้อได้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยหนี้สินและความเปราะบางทางเศรษฐกิจ และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่ได้สังเกต ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังทำสิ่งที่ย้อนแย้ง พวกเขาพูดว่าต้องการควบคุมเงินเฟ้อ แต่ในเวลาเดียวกันกลับซื้อทองคำสะสมเพิ่มขึ้นในปริมาณที่สูงที่สุดในรอบหลายสิบปี คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าพวกเขาเองก็ไม่มั่นใจในค่าเงินที่ตัวเองพิมพ์ออกมา เมื่อเรามองภาพใหญ่ออกมา ทองคำไม่ใช่แค่โลหะสีเหลือง แต่คือสัญลักษณ์ของการป้องกันความเสียหายจากระบบเงินที่ไม่แน่นอน ทุกครั้งที่เงินเฟ้อเร่งตัวขึ้น คือการทดสอบความแข็งแรงของระบบการเงิน และทองคำมักจะเป็นคำตอบสุดท้ายของคนที่ไม่เชื่อมั่นในกระดาษที่เรียกว่าเงิน คุณผู้ฟังครับ ลองถามตัวเองดูว่าวันนี้คุณถืออะไรอยู่ในมือ เงินสดที่ถูกกัดกร่อนทุกวันโดยเงินเฟ้อ หรือทองคำที่ไม่ขึ้นอยู่กับการพิมพ์ธนบัตร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคำตอบนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะรักษามูลค่าของทรัพย์สินในอนาคตได้หรือไม่ ผม Money Journey อยากทิ้งท้ายด้วยความจริงง่าย ๆ ว่า เงินเฟ้อไม่เคยใจดีต่อใคร และทองคำคือหนึ่งในไม่กี่เครื่องมือที่พิสูจน์มาแล้วว่า สามารถรับมือกับมันได้เสมอ แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะมองทองคำไม่ใช่แค่ราคาขึ้นลง แต่เป็นกรอบป้องกันเวลาของคุณที่กำลังถูกขโมยไปช้าๆ ผมจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องค่าเงินดอลลาร์ที่กำลังอ่อนค่าลง และเปิดเผยว่าทำไมการอ่อนค่าของเงินสหรัฐ จึงทำให้ทองคำกลับมาเป็นพระเอกของโลกการเงินอีกครั้ง คุณผู้ฟังห้ามพลาดครับ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่ามีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นแรงในช่วงนี้ และมันเป็นปัจจัยที่แทบจะเดินสวนทางกันอยู่เสมอ นั่นก็คือ ค่าเงินดอลลาร์ ทุกครั้งที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ราคาทองคำจะถูกกดดันให้ร่วงลง แต่ในรอบนี้กลับตรงกันข้าม ดอลลาร์อ่อนลงอย่างต่อเนื่อง และทองคำกำลังทะยานขึ้น คุณผู้ฟังอาจสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจของประเทศที่ถือว่าเป็นเจ้าของเงินสกุลหลักของโลก ประเทศสหรัฐพยายามใช้ดอกเบี้ยสูงเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ แต่ในขณะเดียวกันหนี้สาธารณะของพวกเขาก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆ จนหลายฝ่ายตั้งคำถามว่า ดอลลาร์ยังคงเป็นสกุลเงินที่น่าเชื่อถือที่สุดจริงหรือไม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าความเชื่อมั่นคือหัวใจสำคัญของค่าเงิน ถ้าโลกไม่เชื่อมั่น ดอลลาร์ที่เคยแข็งแกร่งก็สามารถอ่อนค่าลงได้อย่างรวดเร็ว เมื่อดอลลาร์อ่อน ทองคำกลับมามีบทบาทในฐานะสินทรัพย์ที่ทุกคนหันไปหาทันที คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ หากคุณถือสกุลเงินที่กำลังเสื่อมค่าอยู่ในมือ คุณจะยังมั่นใจ หรือจะหันไปหาทรัพย์สินที่ไม่ขึ้นกับรัฐบาลใด ๆ เลย ทองคำจึงถูกเลือกเพราะมันไม่มีสัญชาติ ไม่มีธนาคารกลางคอยพิมพ์เพิ่ม และไม่สามารถเสื่อมค่าได้เพียงเพราะนโยบายการเมือง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความน่าจะเป็นที่ดอลลาร์จะยังอ่อนต่อเนื่อง ไม่ได้มาจากการเก็งกำไรเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากปัจจัยพื้นฐานหลายด้าน ทั้งการลดดอกเบี้ยที่เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้น การขาดดุลการคลังที่ขยายตัว และความเสี่ยงที่ประเทศคู่ค้ารายใหญ่ของสหรัฐกำลังพยายามลดการพึ่งพาดอลลาร์ ยกตัวอย่างเช่น การซื้อขายน้ำมันระหว่างประเทศที่เริ่มใช้สกุลเงินอื่นมากขึ้น นี่คือจุดเปลี่ยนที่กำลังค่อยๆ ขยับเข้าใกล้ ถ้าโลกเดินไปในทิศทางที่มีหลายสกุลเงินแข่งกัน ดอลลาร์อาจสูญเสียสถานะการเป็นศูนย์กลางการเงิน และทองคำก็จะถูกยกขึ้นมาแทนที่ในฐานะภาษากลางของการค้าระดับโลก คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่ง น้ำมันถูกซื้อขายด้วยทองคำหรือประเทศต่างๆกำหนดสำรองเงินตราโดยอิงกับทองคำแทนที่จะเป็นดอลลาร์ ระบบการเงินโลกจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แค่ไหน ความน่าจะเป็นที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในทันทีอาจยังไม่สูงมาก แต่ทิศทางกำลังชัดเจนขึ้นทุกวัน การที่ธนาคารกลางหลายประเทศสะสมทองคำเพิ่มขึ้น คือสัญญาณเตือนว่าพวกเขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับโลกที่ดอลลาร์ไม่ได้เป็นใหญ่เหมือนที่ผ่านมา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เมื่อความเชื่อมั่นต่อเงินกระดาษสั่นคลอน ทองคำคือสิ่งที่ทุกคนหวนกลับมาเชื่อถือเสมอ อย่างไรก็ตาม ต้องไม่ลืมว่าตลาดไม่เคยวิ่งเป็นเส้นตรง การอ่อนค่าของดอลลาร์อาจถูกหยุดชั่วคราว หากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนกลับไปเชื่อมั่น เช่น การปรับนโยบายการเงินที่เด็ดขาด หรือการอัดฉีดเงินที่สร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้เศรษฐกิจสหรัฐ แต่ในระยะยาว โครงสร้างหนี้และปัญหาการขาดดุลยังคงเป็นแรงกดดันใหญ่ คุณผู้ฟังครับ ทองคำจึงไม่ใช่แค่ตัวเลือกในการลงทุน แต่มันสะท้อนถึงความไม่มั่นใจที่กำลังซึมลึกอยู่ในระบบโลก และดอลลาร์ที่อ่อนค่า คือเชื้อเพลิงสำคัญให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในทุกครั้งที่ดอลลาร์สั่นคลอน นักลงทุนทั่วโลกจะพร้อมใจกันวิ่งเข้าสู่ทองคำราวกับเป็นสัญญาณทางจิตวิทยาที่ถูกฝังในระบบการเงิน ผม Money Journey อยากจะชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามกับตัวเองว่า โลกอนาคต เราจะถือเงินอะไรไว้เป็นมาตรฐานจริง ๆ จะเป็นดอลลาร์ที่กำลังถูกตั้งคำถาม หรือจะเป็นทองคำที่พิสูจน์มาแล้วหลายพันปีว่ามีคุณค่าแท้จริง นี่คือสิ่งที่ทำให้ตอนนี้ทองคำไม่เพียงแต่ใกล้ทำสถิติสูงสุดใหม่ แต่ยังเป็นตัวแทนของความเชื่อมั่นที่ดอลลาร์กำลังสูญเสียไปทีละน้อย คุณผู้ฟังพร้อมแล้วหรือยังที่จะอ่านสัญญาณเหล่านี้ให้ทันและปรับแผนการเงินของตัวเอง ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกปัจจัยที่ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยตรง แต่มีพลังมหาศาลในการผลักราคาทองคำให้พุ่งขึ้นทุกครั้งที่เกิดขึ้น นั่นก็คือ ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ คุณผู้ฟังห้ามพลาด
มีปัจจัยหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจ ไม่ได้เกี่ยวกับดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้อโดยตรง แต่มีพลังมากพอที่จะทำให้ราคาทองคำทะยานขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาเพียงไม่กี่วัน ปัจจัยนั้นก็คือความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นพร้อมกันในหลายภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ความตึงเครียดในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ รวมไปถึงการเผชิญหน้าทางเศรษฐกิจ และการเมืองระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่โลกตกอยู่ในภาวะไม่แน่นอน นักลงทุนมักจะตัดสินใจรวดเร็ว และเลือกสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าปลอดภัยที่สุดทันที และทองคำคือคำตอบแรกเสมอ บางคนมองว่าทองคำไม่ได้ปลอดภัยจริง ๆ เพราะในบางเหตุการณ์ราคาก็ผันผวนรุนแรงเช่นกัน แต่ในอีกมุมหนึ่ง ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ชี้ชัดว่า ทุกครั้งที่มีสงครามหรือวิกฤตการเมืองระดับโลก ราคาทองคำจะพุ่งขึ้นแทบจะทันที คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซีย ราคาทองคำขยับขึ้นอย่างฉับพลัน ในวิกฤตการเงินเอเชียก็เช่นกัน และล่าสุดเมื่อเกิดความไม่สงบในตะวันออกกลาง ราคาทองคำก็พุ่งขึ้นในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทองคำไม่ได้ขึ้นเพราะตัวมันเอง แต่ขึ้นเพราะความกลัวและความไม่มั่นใจของมนุษย์ เมื่อข่าวสงครามแพร่กระจายออกไป คนจำนวนมากเชื่อว่าความมั่นคงของระบบเศรษฐกิจจะสั่นคลอน และนั่นทำให้พวกเขาเทเงินเข้าสู่ทองคำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความกลัวเป็นตัวเร่งที่มีพลังมากกว่าตัวเลขเศรษฐกิจใด ๆ ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ในรอบนี้ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ชั่วคราวเหมือนในอดีต หากแต่เป็นการปะทะกันระหว่างมหาอำนาจที่ยืดเยื้อ และอาจลากยาวหลายปี คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนยังคงดำเนินต่อไป หรือถ้าสงครามในยุโรปยังไม่สิ้นสุดในเร็ววัน ทองคำจะไม่ได้แค่พุ่งขึ้นเพราะข่าวชั่วคราว แต่จะได้รับแรงหนุนระยะยาวจากบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความน่าเป็นใจที่ราคาทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นต่อจากความเสี่ยงเหล่านี้ จึงมีมากพอสมควร โดยเฉพาะเมื่อมองร่วมกับปัจจัยอื่นอย่างเงินเฟ้อ และดอลลาร์อ่อนค่า ซึ่งทำให้ทองคำได้รับแรงสนับสนุนรอบด้าน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ธนาคารกลางหลายประเทศใช้โอกาสนี้สะสมทองคำเพิ่มขึ้น เพราะพวกเขาเองก็รู้ว่าความเสี่ยงทางการเมืองและความขัดแย้งอาจจะไม่จบง่ายๆ อย่างไรก็ตามเราก็ต้องระวังด้วยว่า ตลาดทองคำก็มีด้านที่ผันผวนเช่นกัน เพราะเมื่อความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ลดลง ราคาทองคำก็อาจย่อตัวลงได้เร็ว ดังนั้นสำหรับนักลงทุนที่มองเพียงระยะสั้น อาจเจอแรงเหวี่ยงที่ทำให้ขาดทุนได้ แต่ถ้าคุณผู้ฟังมองในระยะยาว ความเป็นไปได้สูงที่ทองคำจะยังคงได้รับแรงหนุนอยู่เสมอ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรารวมภาพใหญ่เข้าด้วยกัน ทองคำจึงไม่ใช่แค่โลหะมีค่า แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นในโลกที่เปราะบาง ทุกครั้งที่ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่สงครามยังไม่จบ ความต้องการทองคำก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย และนี่คือสิ่งที่ทำให้ราคาทองคำใกล้ทำสถิติสูงสุดใหม่ สิ่งที่เรากำลังเห็นไม่ใช่เพียงเกมการเงิน แต่คือการสะท้อนว่ามนุษย์ยังไม่สามารถสร้างระบบใดที่ปลอดภัยกว่าการกลับไปหาทองคำและนี่คือความจริงที่หลายคนมองข้าม หากคุณกำลังติดตามราคาทองคำวันนี้ อย่ามองเพียงแค่กราฟ แต่จงมองไปถึงข่าวความขัดแย้ง และความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในโลกด้วย เพราะนั่นแหละคือพลังที่ผลักดันทองคำอย่างแท้จริง แล้วคุณผู้ฟังล่ะ พร้อมหรือยังที่จะตัดสินใจจากความเข้าใจจริง ๆ ว่า ทองคำคือเกราะป้องกัน หรือเพียงแค่สนามให้คนกลัววิ่งเข้ามาแล้วก็ออกไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปสู่คำถามใหญ่ที่สุดที่ทุกคนอยากรู้ ทองคำใกล้ทำสถิติใหม่ครั้งนี้ มันคือ Safe Haven ที่แท้จริง หรือเป็นเพียงการเก็งกำไรที่พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อ คุณผู้ฟังต้องติดตามครับ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคำถามที่หลายคนรอฟังคำตอบมากที่สุดก็คือ ทองคำที่กำลังวิ่งขึ้นแรงแบบนี้ จริง ๆ แล้วมันคือ Safe Haven หรือแท้จริงแล้วเป็นเพียงเครื่องมือเก็งกำไรที่พร้อมจะทำให้ใครหลายคนเจ็บหนัก ความสับสนที่หยุดเต็มไปหมดในตลาด นักลงทุนรายใหญ่บอกว่า ทองคำคือที่พักเงินปลอดภัย แต่ในเวลาเดียวกันก็มีแรงเก็งกำไรจากกองทุน และนักลงทุนรายย่อยที่เข้ามาซื้อดันราคาให้พุ่งขึ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ปัญหานี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการตีความ แต่คือการต่อสู้กันระหว่างสองมุมมองที่ขัดแย้งโดยตรง เมื่อเรามองในมุมแรก ทองคำเป็น safe haven จริง ๆ เพราะทุกครั้งที่โลกเผชิญวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อ ดอลลาร์อ่อน หรือสงคราม ทองคำมักจะกลายเป็นที่หลบภัยให้กับนักลงทุน คุณผู้ฟังลองนึกภาพดูนะครับว่า ถ้าวันนี้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ค่าเงินกระดาษสูญเสียความน่าเชื่อถือไป คุณจะเลือกถืออะไรไว้ในมือ เงินสดที่ไม่มีใครรับ หรือทองคำที่มีค่ามาตลอดหลายพันปี เพราะในความเป็นจริง ราคาทองคำที่พุ่งขึ้นแรง ดึงดูดนักเก็งกำไรจำนวนมาก เข้ามาเก็บกำไรระยะสั้นทำให้ตลาดมีความร้อนแรงและเสี่ยงต่อการย่อตัวแรง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายครั้งที่ราคาทองคำทะยานขึ้นถึงจุดสูงสุด มักตามมาด้วยการปรับฐานที่รุนแรง และทำให้คนที่ตามกระแสเจ็บหนัก ทองคำเป็นทั้ง safe haven และเป็นสินทรัพย์เก็งกำไรในเวลาเดียวกัน เพียงแต่คำตอบที่แท้จริงขึ้นอยู่กับกรอบเวลาที่คุณถือมัน หากคุณลงทุนระยะสั้น ความเป็นไปได้สูงมากที่คุณจะเจอความผันผวน และเสี่ยงต่อการขาดทุน แต่ถ้าคุณถือระยะยาวเพื่อต้านเงินเฟ้อและความไม่แน่นอน ทองคำยังคงทำหน้าที่เป็นกรอบป้องกันได้เสมอ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความน่าจะเป็นที่ทองคำจะกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของระบบการเงินโลก ก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะธนาคารกลางหลายประเทศกำลังสะสมทองคำมากที่สุดในรอบหลายสิบปี พวกเขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับโลกที่ไม่อาจพึ่งพาเงินดอลลาร์ได้เหมือนในอดีต และถ้าวันนั้นมาถึงจริง ๆ ทองคำอาจไม่ใช่แค่สินทรัพย์เพื่อการลงทุนอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นกติกาใหม่ของโลกการเงิน หากระบบการเงินโลกเผชิญการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ทองคำจะกลายเป็นทั้งเครื่องมือเก็งกำไรที่คนอยากได้ และเป็นที่พักเงินที่ทุกคนต้องการพร้อมกัน คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่า ถ้าทุกประเทศพร้อมใจกันยึดทองคำเป็นหลักประกันมูลค่า โลกจะยังต้องพึ่งพาเงินกระดาษหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องยอมรับว่า ทองคำไม่ได้ปราศจากความเสี่ยงโดยสิ้นเชิง ความผันผวนในระยะสั้นยังคงมีอยู่เสมอ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้หลายคนลังเล คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความลังเลนี่เองที่สร้างแรงซื้อและแรงขายพร้อมกันทำให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นและปรับฐานลงเป็นคลื่นไม่สิ้นสุด คุณผู้ฟังครับ การลงทุนทองคำจึงไม่ใช่แค่ถามว่าจะขึ้นหรือลง แต่คือการถามตัวเองว่าเราเข้ามาในเกมนี้เพื่ออะไร ถ้าเพื่อเก็งกำไร คุณก็ต้องพร้อมรับความเสี่ยง แต่ถ้าเพื่อป้องกันอนาคต คุณก็ต้องถือให้ยาวพอที่จะผ่านความผันผวนไปได้ ผม Money Journey อยากทิ้งท้ายกับคุณผู้ฟังว่า ทองคำที่ใกล้ทำสถิติสูงสุดใหม่ครั้งนี้กำลังสะท้อนทั้งความหวังและความกลัวของโลกในเวลาเดียวกัน แล้วคุณล่ะ จะเลือกทองคำเป็นสนามเก็งกำไร หรือเลือกมันเป็นเกราะป้องกันอนาคตของคุณ เราพาเดินทางจากเงินเฟ้อ ดอลลาร์อ่อน ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ จนมาถึงคำถามใหญ่ที่สุดว่า ทองคำคือ safe haven หรือเก็งกำไร ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้คำตอบของตัวเองแล้ว และหวังว่าคำตอบนั้นจะช่วยให้คุณวางแผนการเงินอย่างมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมครับว่าทุกการตัดสินใจในวันนี้จะกำหนดอนาคตของคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปกับผม Money Journey